สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับหนัง Captain America ภาค 4 Brave New World กันบ้างดีกว่า หลังจากที่มีการ test screening ไปแล้วกระแสออกมาแย่มากๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่า Captain America 4 จะยกเครื่องใหม่นะครับผมเหมือนกับว่ามันเป็นหนังเรื่องใหม่เลยเลยครับ มีทั้งการถ่ายซ่อมมีการดึงตัวท็อปของทีมงานเนี่ยเข้ามากันทั้งนั้นเลยแหละ วันนี้เองเนี่ยก็จะมาสรุปให้นะครับว่าณตอนนี้เองอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับ Captain America บ้างนะครับ ก็บอกไว้เลยว่าหนังเรื่องนี้มาเวลทุ่มสุดตัวจริงๆ เหมือนว่ามันเป็นหนังที่สำคัญมากๆครับผมคือแบบจะพลาดไม่ได้เลยอ่ะอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมคือหลังจากที่หนังเนี่ยเหมือนเอาไปลองทดลองฉายอะเนาะแล้วกระแสตอบรับมันออกมาแย่มากๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฉากต่อสู้เนื้อเรื่องอะไรก็ตามอ่ะมันมีการเพิ่มเติมไปทั้งหมดเลยครับคือเหมือนว่า Marvel เนี่ยบอกว่ากูเอาจริงแล้วเรื่องนี้คราวนี้จะปล่อยปละละเลยไม่ได้ต้องมาเน้นคุณภาพตามที่เควินไฟกี้บอกจริงๆ ก็คือเขาก็ได้เปลี่ยนแนวทางอะเนาะจากการที่เน้นจำนวนมาเน้นคุณภาพ และจะไม่ปล่อยให้หนังที่ไม่ดีเนี่ยหลุดออกไปได้ คราวนี้เองก็แก้ไขกันจัดเต็มมากๆ เรามาดูทีละการแก้ไขกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมตัวของ Captain America เองได้มีการเปลี่ยนบทอยู่หลายครั้งนะครับผมตอนแรกก็คือจะเอาอเวนเจอร์เนี่ยเข้ามาด้วยนะครับสักพักหนึ่งเอาอเวนเจอร์ออกไปนะครับผมอเวนเจอร์ในที่นี้เนี่ยคือทีมใหม่นะที่จะเป็นอเวนเจอร์ทีมใหม่ที่จะสานต่อไปในอนาคต และจากข่าวล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนว่าทีมอเวนเจอร์นั้นจะเข้ามาอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย โดยในเหตุการณ์ของหนังเรื่องนี้เองเนี่ยจะมีการที่หว่องนั้นไปรวบรวมสมาชิกอเวนเจอร์มานะครับผมแต่จะมีบทต่อสู้ หรือว่าจะมีบทอะไรไหมเนี่ยตรงนี้ยังไม่ทราบได้นะครับอาจจะเป็นแค่การรวมทีมก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าใส่มาเยอะเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวของกัปตันอย่างแซมเนี่ยดูไม่ได้เด่นอะไรเท่าไหร่ คนอาจจะไปโฟกัสที่ทีมอเวนเจอร์ซะมากกว่า แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมมันยังมีตัวร้ายที่โดดเด่นมากๆ ที่ได้แฮร์ริสันฟอร์ดมาเล่นถูกไหมนั่นก็คือตัวของ Thunderbolt Ross ที่จะกลายเป็นประธานาธิบดีของอเมริกา และกลายเป็นเรดฮักด้วย ตรงนี้มาเวลก็คิดมาดีแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะกับ Captain America คนใหม่มากๆ เพราะว่า Captain America คนใหม่อย่างแซมเองอ่ะมีความแตกต่างจากสตีฟโรเจอร์อยู่มากนะครับ นั่นก็คือตัวของเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็น super soldier แต่จุดเด่นก็คือเขาเนี่ยใส่ชุดที่เหมือนฟาลคอนถูกไหมทำให้ Captain America เนี่ยบินได้ และชุดนี้เองเนี่ยก็ทำมาจากอะดาเมนเทียมด้วย ในขณะเดียวกันตัวของเรดฮักเองเนี่ยแตกต่างจากเดอะฮักอยู่ตรงที่ว่าเดอะฮักเนี่ยยิ่งโกรธยิ่งพลังเยอะเรดฮักเองนะครับผมยิ่งโกรธยิ่งร้อน ซึ่งฉากเด็ดในตอนแรกเนี่ยก็คือการที่เรดฮักอาจจะโกรธจนสามารถละลายอะดาเมนเทียมได้เลย แต่คนดูแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าฉากต่อสู้มันดีขนาดนั้น หรือว่าตัวร้ายมันดูแบบ convincing ขนาดนั้นนะสุดท้ายแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยที่มาเวลแก้ไขเนี่ยณตอนนี้เป็นข่าวล่าสุดเลยนะครับก็คือการเพิ่มฉากต่อสู้ แล้วก็เอาผู้คุม stunt จาก Winter Soldier นั้นเข้ามาปรับแก้มาถ่ายเพิ่มฉากต่อสู้ใหม่ ถามว่าทำไมต้องเอาผู้คุม stunt จากทางฝั่ง Captain America Winter Soldier เข้ามา หนังเรื่องนั้นเองเนี่ยเป็นหนัง Captain America ที่สู้กับ Winter Soldier ถูกไหมและฉากแอคชั่นเนี่ยมันไม่ได้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเท่าไหร่ เป็นการต่อสู้ที่แบบมือต่อมือซะส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งในช็อตนี้เองเนี่ยมันทำออกมาได้ดีมากๆ และถูกกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดของ Marvel เลยนะครับเขาก็เลยต้องเอามาใส่เพื่อให้ 1 การต่อสู้มาระดับท้องถนน 2 นะครับผมต้องต่อสู้ให้มันถึงใจอ่ะก็เลยต้องเอาหนึ่งในคนคุมฉากต่อสู้ที่เก่งที่สุดของ Marvel เข้ามานะครับเพื่อทำให้ฉากต่อสู้มันเร้าใจยิ่งขึ้น นอกจากนั้นเองนะครับผมนอกจากปรับฉากต่อสู้แล้ว นอกจากเติมอเวนเจอร์เข้ามาแล้ว ก็ยังมีการนำตัวของพี่น้องรุสโซเนี่ยผู้กำกับอเวนเจอร์ครับผม Avenger Infinity War Avenger Endgame เนี่ยก็เอาเข้ามานะครับผมมาคุมงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Captain America 4 เพิ่มเติมด้วย ถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้น ก็เพื่อทำให้หนังเนี่ยมันมีกลิ่นอายของอเวนเจอร์มากขึ้นให้ผู้คนเนี่ยรู้สึกอินไปกับมันมากขึ้นนะครับผมสงสัยเขาจะรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยมันอาจจะหลุดธีมฮีโร่มากเกินไปหน่อยนะครับก็เลยต้องเอาพี่น้องรุโซเนี่ยเข้ามาช่วยด้วย ก็เรียกได้ว่าเอาผู้คุมฉากแอคชั่นฉาก stunt ที่ดีที่สุดของ Marvel มา เอาผู้กำกับเซตที่ทำหนัง Marvel ที่ปังที่สุดมา เอามาใส่ยำในเรื่องเดียวอ่ะคิดดูดิแถมยังมีการเปิดตัวเวนเจอร์ใหม่มาอีก แล้วก็มีการเพิ่มตัวร้ายใหม่มาด้วยนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะ ได้ไปชวนตัวของเจนคาร์โลเอสปอซิโตดารารุ่นเก่าที่โด่งดังจาก Breaking Bad นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงทางฝั่งของ The Boys ด้วยนั่นเองครับก็เอามาใส่ในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นตัวร้ายเพิ่มเติมลักษณะของตัวของเขาเองเนี่ยดูทรงๆแล้วเนี่ยก็มีความคล้ายนิกฟิลลี่อยู่เหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครอะไรยังไงนะครับแต่ฟังดูแล้วเนี่ยก็นับได้ว่า Marvel เนี่ยใส่เต็มมากๆ คือแบบว่าจะพลาดไม่ได้เลยเลยครับผมเพราะว่าถ้าพลาดไปเนี่ยไฟ Marvel อาจจะจุดไม่ติดเลย เพราะว่าเดดพูลเนี่ยมาช่วยจุดประกายให้ แต่สิ่งที่จะดำเนินต่อไปเนี่ยต้องเป็นเรื่องราวปัจจุบันนั่นก็คือทางฝั่งของ Captain America 4 ที่จะมาต่อและกัปตันเองเนี่ยก็จะเป็นหนังที่ปูทางไปสู่อีกหลายเรื่องราวเลยเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะลามไปสู่สงครามในวากันดาอย่าง Black Panther ได้ หรือว่าเหตุการณ์ที่ลุกลามไปตรงๆเลยเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องราวใน Thunderbolt ต่อ และยังมีการนำตัวของ Sentry เข้ามาใน Thunderbolt ด้วยนะครับ Sentry เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คาดว่าน่าจะโด่งดังมากๆใน Marvel เลย เพราะฉะนั้นเองอ่ะมันก็ต้องทุ่มเทมากๆ และจะปล่อยให้หนังเรื่องนี้พลาดไปไม่ได้ ก็เลยต้องมีการปรับปรุงเยอะมากๆจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงฉากต่อสู้ การเพิ่มตัวละคร หรือว่าการชวนตัวของพี่น้องรุสโซเข้ามา และรวมไปถึงการใส่อเวนเจอร์เข้ามาในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับก็นับได้ว่าเป็นหนังที่ Marvel ทุ่มทุนมากๆ ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละว่าจะเป็นยังไง เหมือน Marvel เนี่ยจะพยายามดันตัวของกัปตันคนใหม่ให้ได้นะครับ แต่ถ้าทำออกมาแล้วดันไม่สำเร็จเนี่ยผมก็คิดว่า Marvel อาจจะต้องกลับไปทำอะไรเก่าๆ ดึงตัวละครเก่าๆมา แต่ถ้าสามารถเข็นมันไปได้สำเร็จเนี่ยก็อาจจะเป็นก้าวสำคัญที่ใหญ่มากๆของ Marvel เลยแหละครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ของรายการ Comic World Daily หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ